สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ คลิปนี้มีเหรียญมาแบ่งปันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้าง ท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ดูคลิปดูเหรียญแล้วต้องการที่จะสั่งซื้อก็ ติดต่อทางไลน์นะครับไลน์ดีผมขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ติดต่อทางไลน์เท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ <coughs> เป็นเหรียญ อ่า รายการที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมขายชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มีเหรียญสิบบาท อันนี้ตัวติดนะครับ เป็นเหรียญสิบบาท ร้อยปีการไปรษณีย์ไทยนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ เป็นนิกเกิลสิบบาทนะครับ ตัวติด ผมไม่แน่ใจว่าจำนวนการผลิตกี่เหรียญนะครับ อันนี้จัดชุดขายแล้วกันนะครับ แล้วก็มีเหรียญหนึ่งบาท สมเด็จย่านะครับเจ็ดสิบห้าพรรษานะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็จัดเป็นชุดนะครับ สามเหรียญนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ ยังไงอ่ะ ทุกรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบนะครับ ผม ผมจัดส่ง เป็น อี เอ็ม เอส ทุกรายการนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการแรก ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการเหรียญตามที่ผม ตามที่ผมแจ้งรีวิวให้ดูเลยนะครับ <coughs> อ่ารายการที่หนึ่งนะครับ มีอยู่ มีอยู่สี่ชุดนะครับ นี่นะครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีสี่ชุดนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญรายการที่สองนะครับ <coughs> อันนี้เป็นเหรียญ สิบบาทหมุนเวียนนะครับ แต่ว่ามีความพิเศษคือมีลักษณะเป็นเนื้อเกินด้านหน้านะครับ <coughs> ส่วนใหญ่เนื้อเกินด้านหน้าจะพบเจอในปีสามเจ็ดนะครับ อันนี้เหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง อันนี้ก็ปีสามเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อเกินแบบนี้นะครับ ด้านหน้า อ่า อีกหนึ่งเหรียญ เหรียญที่สาม อ่า ปีสามเจ็ดนะครับ อันนี้มีเนื้อเกินด้านหลังเล็กๆด้วยนะครับ เหรียญที่สาม เหรียญที่สี่นะครับ มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ อันนี้ปีสี่เจ็ดนะครับ แล้วก็ อ่า เหรียญที่ห้า เนื้อเกินนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ปี ปีสามเจ็ดนะครับ มีตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เหรียญที่หกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเกินด้านหลังนะครับ เหรียญนี้พิเศษกว่าเหรียญอื่นนะครับ จะมีบางคนเขาก็เรียกว่าเรือสองลำนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดหกเหรียญนะครับ <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหรียญนะครับ ชุดนี้ ขายสองร้อยบาทนะครับ หกเหรียญสองร้อยนะครับ ตัวนี้จะหายากหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ ก็ยังพอหาได้ แต่ก็คือจะ จะพบเจอน้อยกว่าเหรียญที่มีเรือลำเดียวนะครับ อันนี้หกเหรียญนะครับ สองร้อย สองร้อยบาทนะครับ รายการที่สองนะครับ อ่ารายการที่สามนะครับชุดนี้ เป็นเหรียญ ห้าบาทครุฑตรงนะครับสภาพไม่สวยนะครับเห็นไหมครับห้าบาทครุฑนะครับ หนึ่งเหรียญ ห้าบาทครุฑเฉียงอีกหนึ่งเหรียญนะครับปีสองสอง นี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งบาทครุฑนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับบาทครุฑห้าเหรียญนะครับแล้วก็ ครุฑตรงหนึ่ง ครุฑเฉียงหนึ่งนะครับตามนี้นะครับทั้งหมดเจ็ดเหรียญนะครับก็เบาๆนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีชุดเดียวนะครับอันนี้คือเอามาแบ่งปันกันนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับรายการที่สาม อ่า อ่าดูรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่มีเหรียญอะไรบ้าง อ่ามีเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ รายการที่สี่มีสองเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญนี้เป็นพระเศียรเอียงเล็กน้อยนะครับอันนี้เอียงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวดูดูตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะชัดกว่าหรือเปล่า อ่ะไม่ชัดนะครับดูแบบนี้ดีกว่านะครับนี่ เหรียญแรกนะครับ ผมตั้งด้านก้อยตรงนะครับแล้วก็หมุน อันนี้เอียงเล็กน้อยนะครับเอียงเล็กน้อย เหรียญแรกเอียงเล็กน้อยนะครับ เหรียญที่สองนะครับดูเหรียญนี้นะครับ อันนี้เหรียญที่สองนะครับ นี่นะครับเป็นขวางนะครับเหรียญนี้เป็นขวางนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ขวางนะครับสองเหรียญนะครับเอียงหนึ่งขวางหนึ่งนะครับชุดนี้ขาย ห้าร้อยบาทนะครับ ให้สองเหรียญเลยนะครับ ก็เหมือนกับ <laughs> เหมือนกับแถมเหรียญเอียงไปนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับสองเหรียญ แล้วก็สี่และห้าอ่ะรายการที่ห้านะครับ เห็นราคาแล้วเหรียญนี้ขายหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เหรียญเหรียญนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นเหรียญอะไร เป็นเหรียญสิบบาทสภาพผ่านใช้น้อยนะครับ ผิวเดิมนะครับ เหรียญสิบบาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับอันนี้พบเจอน้อยนะครับ คือถ้าเป็นสภาพปกติทั่วไปอ่ะจะพบเจอบ่อยแต่ว่าสภาพนี้นะครับผิวเดิมเลยนะครับปีสี่สี่นะครับเหรียญนี้ขายหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับปีสี่สี่นะครับเป็นปีสี่สี่ปกตินะครับเพียงแต่ว่า ผ่านใช้น้อยนะครับ นี่นะครับปีสี่สี่ รายการที่ห้านะครับชุดละรายการที่ห้านะครับอันนี้เหรียญเหรียญนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีอีกรายการที่หกนะครับ อ่าดูเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่าอันนี้พระเศียรตรงนะครับ ปีห้าเจ็ดพระเศียรตรงนะครับ สองห้าห้าเจ็ด อ่าอันนี้พระเศียรตรงนะครับ แปดร้อยห้าสิบนะครับเหรียญนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับสภาพนี้ <laughs> ลองดูนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ พระเศียรตรงนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้หมดแล้วนะครับหกรายการนะครับมีรายการนี้แถมมาอีกหนึ่งรายการนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ลงเล่นๆนะครับเผื่อว่ามีใครสนใจนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ในตลับเกรด เอ็ม เอส หกสิบสามนะครับเป็นพระเศียรตรงเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ด้านก้อยนะครับ ปีสามสามนะครับด้านก้อย นี่ด้านหัวนะครับอันนี้เกรดเรียบร้อยนะครับเฉพาะค่าเกรด หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญนี้ผมขายราคาเดิมนะครับขาย ห้าพัน นะครับก็ลงเล่นๆนะครับ ห้าพัน บาทนะครับส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์พระเศียรตรงปีสามสามนะครับในตลับเกรดนะครับเก็บได้เก็บได้ยาวนานเลยนะครับ นี่นะครับใส่ตลับสุญญากาศแล้วนะครับซีลด้วยคลื่นเสียงนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะครับเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ